สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม มีไข่พะโล้นะครับ แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะครับ นี่เลยนะฮะ มาเดี๋ยวเรากินกันครับ มาครับทุกคน กินข้าวครับ นี่ ไข่พะโล้ครับ อร่อย อากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกเลยชาวบ้านผม มาครึ้มๆ ตอนแรกก็ เช้าๆก็หนาวๆหน่อย อากาศหนาวๆเย็นๆพอ สักประมาณผ่านไปสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง เหมือนฝนจะตก มามืดครึ้มเลย ไม่รู้ตกหรือเปล่า มามืดเลยนะครับฝน นี่ ผมชอบมากนะครับครับคากิ ชอบมาก อืม แกงนะครับแถวนี้เขาขายไม่แพง ขายถุงละยี่สิบบาท ถือว่าถูกมากนะ ยี่สิบบาทช่วงนี้ถือว่าถูกมาก เขียวหวานถุงละยี่สิบนะครับแล้วก็ไข่พะโล้ถุงละยี่สิบ ถามว่าได้กำไรยังไงวะ แต่เขาคงได้แหละ กำไรใจนะครับ กำไรใจจากลูกค้า ลูกค้าคือมาซื้ออุดหนุนกันเยอะมาก เพราะว่าเขาขายถูกนะครับ กำไรไม่มากแต่เอาจำนวนนะครับ ยอดการตลาด ขายดีนะครับ ทำอร่อยด้วย ช่วงนี้ก็ทำอะไรก็อย่าไปขายแพงนะ ทำข้าวแกงทำกับข้าวขายก็ ไม่รู้ว่าอยู่นะ ใจเขาใจเรา ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็ ขายราคาถูกๆไว้ก็จะดีนะครับ ก็ได้ใจคนด้วยช่วงนี้ แพงมากก็ไม่ดี ถูกไปก็ไม่ดี เอากลางๆดีกว่า แล้วแต่ บริหาร แล้วแต่การบริหาร การบริหารนี่ขึ้นอยู่กับพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะครับพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไงคนเยอะขนาดไหนถ้าคนเยอะเราค่อยขายถูกได้แต่ถ้าคนน้อย คนน้อย ต้องทำให้คุณภาพนะครับ คนน้อยรสชาติต้องอร่อย นะจะได้เป็นจุดเด่น คนจะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้น อืม ผมชอบกินนี่มากเลยอะมะเขือพวง เนี่ย มะเขือพวง ชอบ <coughs> มา เขียวหวานไก่ไข่พะโล้ มาครับ เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จนะครับ เรามีอันนี้ต่อเลยนะ นี่เลยนะครับ ขนมโบราณ นะ คือผมก็ชอบกินมากตอนเช้านะครับ ซื้อมากิน หลังกินข้าวเสร็จก็ต่อด้วยของของหวานนะครับ อร่อยนะ ขนมอันนี้ <coughs> ช่วงเช้านี่จะกินน้ำเต้าหู้นะครับปลาท่องโกเป็นบางวัน บางวันก็จัดขนมนี้มากินนะครับ ขนมโบราณนะ ขนมต้ม อร่อยนะ แล้วก็ บางบางวันถ้าได้ไปถ้าได้ไปตลาดนะครับ ก็จะซื้อพวกนี้มากินนะขนมแล้วก็พวก ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้แต่ วันไหนถ้าไม่ได้ไปตลาดก็ กินกับข้าวที่บ้านนะครับ อร่อย โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาเจอกันคลิปหน้า ถ้าผมจะทำอะไรดีให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไปก่อน สวัสดีครับ